บุรีไปเข้าเขตนครปฐมก็เปลี่ยนชื่อเป็นแม่น้ำนครชัยศรี นะครับ แล้วหลังจากนั้น สิบแปด นะครับ ซึ่งจะจากบริเวณวัดทรงเสวยตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทก็ตามประวัติศาสตร์ก็จะมีอยู่ อยู่สองอย่างด้วยกันนะฮะ ประวัติศาสตร์ตีเขตเมืองของอาณาจักรสุโขทัยซึ่งถือว่าเป็นสงครามในช่วงแรกๆอาณาจักรสุโขทัยนะสุโขทัยนั้นก็มีอาณาเขตมาถึงเมืองพระบางคือนครสวรรค์ นะครับ กรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดชัยนาทและกรรมการสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดชัยนาทครับได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่งานนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่การแถลงข่าวนะครับ เรามีการแสดงอยู่หนึ่งชุดครับ เป็นการ
เกิด รักแห่งจอมฟ้า รักแห่งลูกยา รักแห่งแผ่นดินการเสด็จประพาสต้น วัดทรงเสวย จังหวัดชัยนาท หนองแค ด้วยความสำราญพระราชหฤทัยโปรดเกล้าพระราชทานนาม วัดทรงเสวย
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือครับเป็น ขออนุญาตที่จะ เริ่มจากพระคุณเจ้าเลยก่อนนะครับขออนุญาตนำ
จริงๆตั้งแต่อาตมาภาพมาอยู่ก็ สิบสามปีแล้วว่า ท่านปัจจุบันได้ได้สนับสนุนมาอย่างตลอด ในปีนี้ก็เจ็ดตุลา แต่จริงๆวันที่จัดที่อาตมาภาพได้ขยับมาจัด ในวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนา ก็เป็นความเกี่ยวพันจริงๆเป็นความเกี่ยวพันกับการเสด็จประพาสต้นเลย นะก็คือเป็นวันที่ หลวงปู่ค้อยอดีตเจ้าวาดวัดทรงเสวยลูก ก็คือ วันนี้ท่านไปรับเครื่องสังเค็ด หรือถ้าเรียก หนึ่งเพราะว่า มันเหมือนเพิ่งจัดไปนะก็แต่ปีหน้า รับ
เสด็จประพาสต้น รัตนโกสินทร์ศกหนึ่งสองเจ็ดครับหนึ่งสองเจ็ดซึ่ง อย่างที่ท่านเจ้าคุณท่านได้พูดนะครับว่าเพื่อเป็นการรำลึกในพระมหาประทับที่วัดทรงเสวยและ ได้มีการเสวยพระกยาหารที่ที่นี่ ส่งเสริมการท่องเที่ยว ทุกทุกมิติที่ที่อยู่ในจังหวัดชัยนาทนะครับอันนี้ผมรับปากท่านเจ้าคุณว่าปีหน้าก็ยังสนับสนุนอยู่ครับ <laughs> ให้กับชุมชนในใกล้ๆวัดทรงเสวยนี้แล้วก็ เป็นเป็นการ
จังหวัดชัยนาทเป็นจังหวัดมันเป็นเมืองน่าเที่ยวที่น่ารักนะคะเนื่องจากว่านะคะในเชิง ศาสนาวัฒนธรรมประวัติศาสตร์นะคะลพบุรีจังหวัดสิงห์บุรีแล้วก็จังหวัดชัยนาทค่ะเราได้เล็งเห็นและเอกชนนะคะร่วมกันส่งเสริมที่จะพัฒนานะคะทางสื่อออนไลน์ออฟไลน์นะคะทางเว็บไซต์แฟนเพจทีที่เป็น เขาเรียกว่าจะเป็นตัวที่ checklist สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาร่วมกิจกรรมน้ำพริกปลามัทฉะนะคะซึ่งเป็นน้ำพริกสูตรต้นตำรับของวัดทรงเสวยที่เพื่อประชาสัมพันธ์แล้วก็ไปกราบขอพรหลวงพ่อคล้อยหลวงพ่อย้อยนะคะแล้วแสดงลิเกหรือการแสดง ศิลปินต่างๆที่นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบจะบอกว่าศิลปินงานนี้ถือว่าไม่เบาเลย
เสวยเจ้าคณะอำเภอหนองมะโมงนะคะเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทนะคะท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดนะคะหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะคะสำหรับในปีนี้นะคะการจัดงานของเราปีซึ่งรับรองได้นะคะว่าปีนี้งานของปีนี้เวทียิ่งใหญ่อลังการกว่าปีที่แล้วแน่นอน
รอยเสด็จประพาสต้นวัดที่วัดทรงเสวย รัตนโกสินทร์ศกหนึ่งสองเจ็ดนี้ครับซึ่ง
ก็เจริญพรนะ ก็ อาตมาภาพก็ขอเชิญชวน ญาติโยมทุกคนทุกท่านนะงานจะได้จัดต่อไม่ได้จัดต่อก็อยู่ที่ญาติโยมทุกคนนะ มามาร่วมกันแล้วก็อย่าลืมแต่งชุดไทยย้อนยุคนะในสมัยรัชกาลที่ห้า นะก็อาตมาภาพก็ ทีมงานคณะกรรมการต่างๆก็ร่วมกัน นะอย่างเต็มที่ช่วยกันจัดอย่างเต็มที่ทุกท่านนะก็อาตมาภาพก็ขอ บารมีนะขององค์หลวงพ่อใหญ่นะองค์ประธานในมณฑลพิธีแห่งนี้นะ จง
ครับก็ ต่อไปครับท่านอารีฤกษ์สภาครับท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีครับ ครับก็ฝากทุกท่าน